สวัสดีครับผมไวพจน์ ชาแนล สวัสดีตอนเช้าๆครับผม กรีดยางป่า600พี่น้อง มีดที่สองนะครับ มีดที่สองมีดที่สอง มีดแรกครับ หลายเติบ มีดแรกได้หลายเติบ มีดที่สอง ต้นใหญ่ๆเนี่ย ไม่ได้ถ่ายนานแล้วเนี่ยไหลเร็วบ่เนี่ย จวดจวดจวดจะได้เนี่ยพี่น้อง จวดขนาด อุ้ย ตั้งกล้องไว้พี่น้องมา อ๋อตั้งกล้องลำบากก่อนนะ ไปเร็วเดี๋ยวต้นนี่ จัดๆเนี่ย ไหลจัดๆเลย มีดแรกออกห้าวๆกันเบิด ออกสูสีกัน มีดสองนี่เป็นจั่งใด มีดสองจั่งเบิ่งกันว่าจะออกขนาดไหนนี่ ไหลทวดๆ ทวดๆ เลยนะ ไหลเร็วคือเก่า ต้นใหญ่ๆ ไหลเร็วๆ ในขนาดเดียวกันเบิด ว่ามันคือต้นนะพี่น้อง ยางออกเสมออยู่ ยางออกเสมออยู่นี่ ไหลเร็วเติบ หน้าตายต้นเนี่ย ยางหน้าตายพี่น้อง ต้นนี้ พี่น้องดูครับ ตาย ลงมาฮอดพี้ ฮอดล่างพี้ ฮอดกลางพี้จั่งได้บัดนี้ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ